วันนี้sanookkiพาเที่ยวจะมาไปเที่ยวที่วัดราชประคองธรรมนนทบุรีกันจ้ะ
เมื่อเราอยากทำบุญอยากหาวัดที่ดีสักวัด ไปวัดราชประคองธรรมนนทบุรีกัน
เริ่มต้นการเดินทางอันไกลโพ้นกันเลย
มาถึงแล้วค่ะ วัดที่คนเกิดวันอังคารก็คือตรงกับพระนอนควรมาอย่างยิ่งอยู่ใกล้กทม แต่ก็เดินทางไกลนิดนึงนะ นั่นก็คือวัดราชประคองธรรมอยู่จังหวัดนนทบุรีนั่นเอง เดินทางค่อนข้างที่จะ ไกลนิดนึง แต่ว่าคุ้มแน่นอน คุ้มยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
การเดินทางควรศึกษา จี พี เอส ให้ดีก่อนนะคะ ทางเข้าค่อนข้างแคบนิดนึงนะ แต่เข้ามารับรองว่าเราจะตะลึงถึงความอลังการ
นี่คือขณะแบบว่าเลี้ยวรถเข้ามานิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเจอเลย เจออะไร แต่เราเข้าไปดูด้านใน องค์พระนอน ยาวมากๆ เหตุผลที่มันมาวัดนี้นะคะ เนื่องจากเราตามมาจาก TikTok เลยอะเกิดจากว่าวัดเนี้ยมีการแบบว่า
มีการเผาศพให้ฟรีสำหรับผู้ยากไร้ด้วย เราก็เลยอยากมาทำบุญวัดนี้มากๆเรารู้สึกว่าเป็นวัดที่เราศรัทธา ใครไม่รู้ลองไปหาคลิปใน TikTok ดูนะ ที่มีผู้หญิงร้องไห้ ให้ไปรับแม่ที่อุทัย เพื่อมาเผาที่
นนทบุรี
ทางเดินไม่ไกลนะคะเลี้ยวมาจากถนนนี้ปุ๊บถึงเลย เจอท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหน้าก่อน แล้วก็เดินเข้ามาปุ๊บองค์ยาวมาก ยาวไม่ยาวดูดิ
เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญข้างในกันค่ะ
ถ่ายภาพพระนอนค่อนข้างยากเพราะติดเสานะจ๊ะเธอจ๋า
ก็อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีเงินสดนะ ไม่ต้องกลัวเลย ที่นี่มีแบบรูปแบบโอน ซึ่งมันดีมาก มันจึ้งมาก อยากให้ลองแล้วก็ไปดูเต็มๆได้ในช่องสีแดงนะ เดี๋ยวจะปัก ลิงก์ไว้ให้นะคะ เดินไปรอบๆดีกว่ามันมีอะไรบ้าง งามมาก งามมาก กว้างมาก อืมดูข้างใน
เดินเข้าไปด้านในนะคะ จะเป็นการทำบุญโลงศพค่ะ หรือผ้าห่อศพนะคะ มีทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะ เด็ก หนึ่งร้อย บาท ผู้ใหญ่ สองร้อย บาทค่ะ ใครที่ไม่มีเงินสดสามารถกดสแกนได้เลยนะ ให้ความอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆ และระหว่างทางนะคะ จะมีที่หยอดและก็ทำบุญได้ตามปกติเลยค่ะใครศรัทธาตรงไหนก็ทำตรงนั้นเลยนะ
มองนะคะค่ะ เด็กหนึ่งร้อยผู้ใหญ่สองร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชำระเงินเรียบร้อยแล้วเดินมานิดนึงค่ะ จะอยู่ตรงหน้าโลงศพนะคะ โดยมีท่านพ่อองค์มัจจุราชค่ะ อยู่ข้างบน หลังจากนั้นอ่านบทสวดก่อนนำผ้าลงไปในโลง ชื่อเราจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ แต่ทางเราเลือกที่จะไม่เขียนนะคะ เราช้ำด้วยใจค่ะ เราตั้งใจมาวันนี้อย่างสนิทใจเลยค่ะ ไม่กังวลสงสัยใดๆทั้งสิ้น เหตุผลง่ายๆนะคะ เพราะวัดนี้ทำบุญฟรีค่ะ ใครไม่มีเงินสามารถมาเผาศพที่นี่ได้ฟรี
วัดนี้ดีตรงที่ว่าหลายๆจุดนะคะ มีแบบโอนได้นะ ใครที่แบบว่ามาแล้วรู้สึกว่าเงินไม่พอเนี่ย มีเงินโอนนะจ๊ะรับได้ องค์ท่านใหญ่มาก มากแบบตะโกนตะโกนเดี๋ยวดูดิกะ ความงาม เรารู้สึกว่า เหมือนเรา ถูกแรงดึงดูดให้มาวัดนี้อ่ะ บอกไม่ถูก เพราะว่าเราเจอใน TikTok อ่ะหลายรอบมากเลย <laughs> ก็เลยเอ้ยอยากมา แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะมีพระนอนที่องค์ใหญ่ขนาดนี้ นี่นะ
นี่นะคะ มาขอพรกันเยอะๆนะ
คลิปนี้นะคะเราถ่ายคร่าวๆให้เพื่อนได้ดูนะคะ เพราะเรามาเย็นแล้วอะค่อนข้างที่จะเย็น เพราะฉะนั้นด้านในก็อาจจะปิดแล้ว แต่ข้างหน้าก็คุ้มค่ะ คุ้มสำหรับการถ่ายรูปด้วยการทำบุญด้วยนะ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ๋อเกือบลืมค่ะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะวัดนี้เหมาะเลยค่ะ ลองมาเสี่ยงโชคกันดูนะ